สูตร เลขรัฐบาล วันที่ สอง มกราคม สองห้าหกเก้า ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาดู แนวทางของสูตร เลขรัฐบาลไทยนะครับผม แล้วก็ รับชุด สรุปแนวทาง ได้ทางนี้นะครับ มาดูตัวเลขงวดที่แล้วก่อนนะครับ สำหรับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ รัฐบาลไทยออกบน เก้าห้า ล่าง ห้าสอง ก็ไม่เข้านะครับ มาดูสูตรใหม่นะครับที่ผมเตรียมมาในวันนี้ มีทั้งหมดสองสูตรนะครับมาดูในสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับผม สูตรที่หนึ่งสูตรใหม่ ใช้ข้อมูลสามตัวบนและสองตัวล่าง รัฐบาลไทยในการคิดนะครับ ใช้สิบบนสองครั้งบวกสิบล่างสองครั้งและบวกเจ็ดคงที่นะครับจากนั้นต่อด้วยบวกหนึ่งแต้มต่อด้วยบวกสองแต้มแล้วก็ต่อด้วยบวกหนึ่งแต้มนะครับ โดยผมจะทำย้อนกลับไปห้างวดนะครับ เริ่มในวันนี้ได้ เจ็ดบวกเจ็ด บวกเจ็ด บวกเจ็ดแล้วก็บวกเจ็ดคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับสามสิบห้าได้เลขห้าบวกหนึ่งแต้ม ได้หกบวกสองแต้ม ได้แปดบวกหนึ่งแต้มได้เก้า จากนั้น จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ได้เลขดังนี้นะครับ ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า หกแปด หกเก้าแล้วก็ แปดเก้านะครับ ผลออก รัฐบาลไทยที่ออกในวันนี้นะครับบน เก้าหก ล่างหกหนึ่ง เข้าหกเก้าตัวกลับเก้าหกครับ เมื่อต่อมาได้ เก้าบวกเก้า บวกหก บวกหกและบวกเจ็ดคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับสามสิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด เลขแปด เลขศูนย์แล้วก็เลขหนึ่งนะครับจับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้นะครับ เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับผลออก รัฐบาลไทยที่ออกในวันนี้นะครับบน เก้าแปดล่างแปดเจ็ด เข้าเจ็ดแปดตัวกลับแปดเจ็ดนะครับ เมื่อต่อมาได้ เก้าบวกเก้า บวกแปดบวกแปดและบวกเจ็ดคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับสี่สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง เลขสองเลขสี่แล้วก็เลขห้านะครับ จากนั้น จับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสี่ สองห้าแล้วก็สี่ห้านะครับผลออก รัฐบาลไทยที่ออกในงวดนี้นะครับบน สี่ห้าล่าง สามเจ็ด เข้าสี่ห้าครับ เมื่อต่อมาได้ สี่บวกสี่ บวกสามบวกสามและบวกเจ็ดคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับยี่สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสี่และเลขห้านะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสี่ สองห้าแล้วก็ สี่ห้านะครับผลออก รัฐบาลไทยที่ออกในวันนี้นะครับบน ห้าสอง ล่าง สองสอง เข้า สองห้า ตัวกลับ ห้าสอง ครับ เมื่อต่อมาได้ ห้าบวกห้า บวกสองบวกสองและบวกเจ็ดคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งเลขสองเลขสี่และเลขห้าครับจับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้นะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง สี่ สอง ห้าแล้วก็ สี่ ห้านะครับ ผลออก รัฐบาลไทยที่ออกในวันนี้นะครับบน เก้าห้าล่าง ห้าสอง เข้า สองห้าตัวกลับห้าสองครับ งวดต่อไปนะครับ จะเป็น ในงวดของ วันที่สองมกราคมของสูตรที่หนึ่งนะครับ ได้ เก้าบวกเก้า บวกห้าบวกห้าและบวกเจ็ดคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สามสิบห้า ได้เลขห้า เลขหก เลขแปดและ เลขเก้านะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้นะครับ ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า หกแปด หกเก้าและแปดเก้าครับ นี่ก็เป็นตัวเลขของ สูตรที่หนึ่งในวันนี้ครับ ต่อไป มาดู ในสูตรที่สองสูตรใหม่นะครับ การคิด ใช้หลักร้อย บวกกันสามครั้ง และบวกเก้าคงที่นะครับจากนั้นต่อด้วยบวกหนึ่งแต้มต่อด้วยบวกสองแต้มและต่อด้วยบวกหนึ่งแต้มนะครับ เริ่มในวันนี้ได้ เก้าบวกเก้า บวกเก้าและบวกเก้าคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับสามสิบหก ได้เลขหก บวกหนึ่งแต้มได้เจ็ดบวกสองแต้ม ได้เก้าบวกหนึ่งแต้มได้สิบ ได้เลขศูนย์ จากนั้น จับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้นะครับ หกเจ็ด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์และเก้าศูนย์นะครับ ผลออก รัฐบาลไทยที่ออกในวันนี้นะครับบน เก้าหก ล่าง หกหนึ่ง เข้า หกเก้า ตัวกลับ เก้าหก ครับ เมื่อต่อมาได้ หก บวก หก บวก หก และบวก เก้า คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ได้เลข เจ็ด เลข แปด เลข ศูนย์ และเลข หนึ่ง นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง และ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ผลออก รัฐบาลไทยที่ออกในวันนี้นะครับ บน เก้าแปด ล่าง แปดเจ็ด เข้า เจ็ดแปด ตัวกลับ แปดเจ็ด ครับ เมื่อต่อมาได้ แปด บวก แปด บวก แปด และบวก เก้า คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ สามสิบสาม ได้เลข สาม เลข สี่ เลข หก และเลข เจ็ด นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้นะครับ สามสี่ สามหก สามเจ็ด สี่หก สี่เจ็ด และ หกเจ็ด นะครับ ผลออก รัฐบาลไทยที่ออกในวันนี้นะครับ บน สี่ห้า ล่าง สามเจ็ด เข้า สามเจ็ด ครับ เมื่อต่อมาได้ หนึ่ง บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง และบวก เก้า คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ สิบสอง ได้เลข สอง เลข สาม เลข ห้า และเลข หก นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้ สองสาม สองห้า สองหก สามห้า สามหก และ ห้าหก นะครับ ผลออก รัฐบาลไทยที่ออกในวันนี้นะครับ บน ห้าสอง ล่าง สองสอง เข้า สองห้า ตัวกลับ ห้าสอง ครับ เมื่อต่อมาได้ สอง บวก สอง บวก สอง และบวก เก้า คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับสิบห้าได้เลขห้าเลขหก เลขแปดและเลขเก้าครับจับคู่ตัวเลขทั้งหมด ได้เลขดังนี้นะครับ ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า หกแปด หกเก้าและแปดเก้านะครับ ผลออก รัฐบาลไทยที่ออกในวันนี้นะครับบน เก้าห้าล่าง ห้าสอง เข้าห้าเก้า ตัวกลับเก้าห้าครับ มาต่อไปนะครับ จะเป็นในงวด วันที่สองมกราคม ของสูตรที่สองนะครับ ได้ แปด บวกแปด บวกแปดและบวกเก้าคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับสามสิบสาม ได้เลขสาม เลขสี่ เลขหกและเลขเจ็ดนะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้ สามสี่ สามหก สามเจ็ด สี่หก สี่เจ็ดและหกเจ็ดนะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขของ สูตรที่สอง ในวันนี้ครับ และ ตัวเลข ที่ผมได้ในครั้งนี้นะครับ สูตรที่หนึ่ง ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า หกแปด หกเก้า แปดเก้า สูตรที่สอง สามสี่ สามหก สามเจ็ด สี่หก สี่เจ็ดและหกเจ็ดนะครับ เลขเด่น เลขห้า และ เลขหก ครับ สามตัวบน เจ็ดห้าแปด เก้าห้าหก เก้าสามหก และ หกสี่หกครับ รอผล วันที่สอง มกราคม สองห้าหกเก้านะครับ แล้วก็ รับชุดสรุปแนวทาง แนวทางนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ